ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของสถานการณ์มลพิษพลาสติกนะคะซึ่งทุกท่านก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าสถานการณ์มลพิษพลาสติกในตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทั่วโลกหรือว่าในประเทศไทยเนี่ยมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็กำลังจะกลายเป็นวิกฤตมลพิษพลาสติกนะคะทีนี้เราอยากมาลองคุยกันว่าเราจะมีวิธีการขับเคลื่อนในประเด็นนี้กันยังไงบ้างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ จากกราฟนี้นะคะเราก็จะเห็นว่า กราฟนี้ค่ะมันเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าเป็นระดับของการเกิดของขยะพลาสติกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็มีการคาดการณ์ไปในอนาคตนะคะอยากให้สังเกตเส้นสีน้ำตาลนะคะเส้นสีน้ำตาลเนี่ยคือเส้นของการระบุว่าปริมาณขยะพลาสติกที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะมันมีการเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากนะคะอยากให้ทุกท่านลองสังเกตในปี 1950 นะคะแล้วก็สังเกตในช่วงปีปัจจุบันนะคะซึ่งเป็นช่วงที่มีการใช้พลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งอย่างแพร่หลายมากๆนะคะเราจะเห็นเลยว่ากราฟอะค่ะมีการไต่ระดับที่มันสูงมากซึ่งอันเนี้ยมันทำให้เราได้ลองคิดไปในอดีตเนาะที่สมัยก่อนนะคะเรายังไม่ได้ใช้พลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเยอะมากเท่าปัจจุบันเนาะเรายังคงที่จะแบบพกปิ่นโตไปซื้อกับข้าวเรายังคงที่จะแบบพกแก้วใช้ซ้ำหรือว่าแก้วส่วนตัวค่ะไปตลาด ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปอะค่ะด้วยการเข้ามาของพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งอะค่ะมันเลยเป็นการสะท้อนพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือว่าของพวกเราอะค่ะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนแล้วการเปลี่ยนแปลงนี้อะค่ะมันส่งผลกระทบให้ ปริมาณของขยะพลาสติกอะค่ะมันเพิ่มสูงขึ้นมากๆ ทีนี้เมื่อเราลองมองที่กราฟสีม่วงอะค่ะซึ่งเป็นกราฟอันล่างสุดอะค่ะเราก็จะเห็นว่ากราฟสีม่วงนี้ค่ะเป็นกราฟที่ระบุถึงอัตราการรีไซเคิลนะคะซึ่งกราฟสีม่วงมันก็มีอัตราการรีไซเคิลที่ไม่สูงมากนักค่ะ อันนี้เราก็เลยจะเห็นว่าแม้แต่ในอนาคตอะค่ะที่เป็นการคาดการณ์อัตราการรีไซเคิลก็ยังอยู่ในอันดับที่ต่ำกว่าอัตราการเกิดขยะพลาสติกนะคะเราก็เลยได้มานั่งขบคิดว่า อัตราการรีไซเคิลนะคะหรือว่าระบบการรีไซเคิลในปัจจุบันนะคะมันอาจจะไม่ใช่คำตอบของการแก้ไขปัญหาขยะพลาสติกนะคะ ทีนี้เราก็มีคำถามต่อว่า แล้วในเมื่อการเกิด พลาสติกในปัจจุบันกับอัตราการรีไซเคิล มันไม่สอดคล้องกันคำถามคือแล้วขยะพลาสติกที่เหลือค่ะมันหายไปไหนนี่ค่ะอาจจะเป็นจุดหมายปลายทางของขยะพลาสติกในปัจจุบันและก็ในอดีตหรืออาจจะเป็นจุดหมายปลายทางของขยะพลาสติกในอนาคตด้วยนะคะ ในปัจจุบันในตอนนี้ค่ะ จากข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษนะคะระบุว่าประเทศไทยนะคะอันนี้เราโฟกัสที่ประเทศไทย สถานที่กำจัดขยะมูลฝอยซึ่งดำเนินการทั่วประเทศอะค่ะมีอยู่ประมาณ 2,000 กว่าแห่ง โดยแบ่งเป็นสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยซึ่งดำเนินการได้อย่างถูกต้องนะคะ116 แห่ง และสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยซึ่งดำเนินการไม่ถูกต้อง 2,000 กว่าแห่งค่ะในภาพนี้คือสิ่งหนึ่งที่สะท้อนถึงสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยที่ดำเนินการไม่ถูกต้องนะคะหนึ่งในนั้นก็คือหลุมฝังกลบค่ะซึ่งหลุมฝังกลบนี้อะค่ะด้วยความจริงแล้วอะมันก็จะอยู่ที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศของเรานะคะอันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ลองคิดกันว่าแล้วในบ้านของเราในจังหวัดของเราอะค่ะ หลุมฝังกลบเหล่านี้อะค่ะมันอยู่ตรงไหนเราเคยเห็นหลุมฝังกลบนี้หรือเปล่านะคะปริมาณขยะมูลฝอยในประเทศไทยนะคะที่เกิดขึ้นทั้งปีนะคะมีอยู่ประมาณ 25 ล้านตันต่อปีค่ะแต่ว่าน่าเสียใจมากที่อัตราการรีไซเคิลในประเทศไทยนะคะมีเพียง 18% เท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับปริมาณการสร้างขยะในประเทศนะคะและส่วนใหญ่ของการรีไซเคิลนะคะก็คือจะเป็นขวด PET ค่ะซึ่งเป็นขวดที่มีลักษณะ ที่เห็นชัดเจนและง่ายต่อการรีไซเคิลค่ะอันนี้เราก็อยากจะลองคิดต่อนะคะว่าแล้ว ขวดในลักษณะอื่นๆเช่นขวด HDPE ขวด PP หรือว่าพลาสติกชนิดอื่นที่อยู่ในพลาสติก 7 ชนิดที่ถูกระบุว่าสามารถนำไปรีไซเคิลได้อะค่ะแล้วมันหายไปไหนอีกหนึ่งสิ่งที่ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง ตัวกระตุ้นให้เกิด มลพิษพลาสติกในประเทศแล้วก็ในโลกมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือการที่เรา ใช้บรรจุภัณฑ์อย่างสิ้นเปลืองค่ะหรือว่าใช้บรรจุภัณฑ์ที่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะคะอยากให้ลองสังเกตภาพบนสุดนะคะซึ่งอันนี้คือภาพของ Apple ค่ะ ซึ่ง Apple เนี่ย เราจะเห็นว่าในภาพนะคะมีการใช้ wrap Apple 1 ชั้นแล้วมีการเอาฟอยล์มาห่อหุ้มอีก1ชั้น แล้วก็มีการ ใช้เป็นกล่องอะค่ะ แพ็คอีก1ชั้นเท่านั้นไม่พอนะคะยังมีการแรปกล่องอีก1ชั้นค่ะ ทำไปทำมานะคะ เราได้พลาสติกติดมากับแอปเปิล1ลูก4อย่างนะคะอันนี้ยังไม่รวมฉลากที่แปะมาอยู่ที่ผลแอปเปิลด้วยนะคะอันนี้ทำให้เรามานั่งขบคิดว่าแล้ว แอปเปิลที่มันไม่ได้ห่อหุ้มด้วยบรรจุภัณฑ์ที่เราเห็นตามท้องตลาดอะค่ะเราสามารถที่จะบริโภคมันได้ไหมคำตอบก็คือจริงๆแล้วเราบริโภคมันได้ใช่ไหมคะดังนั้นอันนี้คือตัวสิ่งหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันมีการใช้พลาสติกที่มันไม่จำเป็นเกิดขึ้นนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ ถือว่าเป็นปัญหาของการจัดการขยะในประเทศไทยนะคะก็คือการที่เรามีการใช้วัสดุตั้งต้นในการที่จะทำแพคเกจจิ้งอะค่ะที่มันหลากหลายจนเกินไปนะคะถ้าเราเดินไปตามท้องตลาดนะคะหรือว่าในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วเราลองหยิบเอาสบู่หรือว่าเราลองสังเกต แพคเกจจิ้งของแปรงสีฟันของยาสีฟันนะคะเราอาจจะเห็นว่าแม้ว่าจะเป็น ตัววัสดุรูปแบบเดียวกันนะคะแต่ว่าบรรจุภัณฑ์นะคะจะมีความแตกต่างกันมากแม้ว่าจะเป็นรูปแบบเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนะคะแต่ว่าบรรจุภัณฑ์ที่ใช้อะค่ะจะแตกต่างกันซึ่งสิ่งเหล่านี้เมื่อมันไม่มีการควบคุมการใช้วัสดุตั้งต้นมาใช้เป็นแพคเกจจิ้งนะคะมันเลยทำให้เกิดปัญหาในการจัดการกับขยะต่อค่ะเพราะว่าในการจัดการกับขยะไม่ว่าจะเป็นการรีไซเคิลหรือว่าการจัดการในรูปแบบอื่นๆนะคะมันจำเป็นที่จะต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะซึ่งด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนะคะมันอาจจะยังไม่สอดรับกับวัสดุที่มันเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเมื่อมันมีการใช้วัสดุที่หลากหลายไม่สามารถที่จะนำไปจัดการต่อได้อะค่ะมันก็เลยทำให้วัสดุชิ้นนั้นนะคะกลายเป็นขยะ 100% ค่ะตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะซึ่งเขามีการนำหลักการ Polluter Pays Principle หรือว่า PPP อะค่ะซึ่งเป็นหลักการที่ระบุว่าผู้ก่อมลพิษต้องเป็นผู้จ่ายค่ะหลักการนี้อะค่ะมีความน่าสนใจคือเกาหลีใต้อะค่ะได้มีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมขยะ ของ ผู้คนทั่วไปอะค่ะตามปริมาณการสร้างขยะนะคะนั่นหมายถึงว่าถ้าเราสร้างขยะเยอะเราก็ต้องจ่ายเยอะนะคะแต่ว่าถ้าเราสร้างขยะน้อยเราก็จะได้จ่ายน้อยนะคะซึ่งอันนี้ค่ะจะเป็นการ ควบคุมหรือว่าจัดการกับพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือว่าคนทั่วไปให้หันมาลดใช้หรือว่าลดสร้างขยะกันมากขึ้นนะคะอีกหลักการที่ประเทศเกาหลีใต้บังคับใช้กันอยู่นะคะก็คือการที่ภาครัฐของเขาอะค่ะมีข้อบังคับของการใช้วัสดุเพื่อนำมาทำแพคเกจจิ้งค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันทำให้ผู้ผลิตอะค่ะต้องคิดก่อนว่าเขาอยากที่จะใช้บรรจุภัณฑ์แบบไหนกับสินค้าของเขาอะค่ะ สิ่งที่เกาหลีใต้ใช้ก็เช่นการที่ห้ามนำ PVC มาใช้ในบรรจุภัณฑ์นะคะเพราะว่ามีอัตราการรีไซเคิลต่ำนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเลยทำให้เราเห็นชัดว่าภาครัฐค่ะเข้ามามีบทบาทในการที่จะลดการใช้พลาสติกตั้งแต่ต้นทางและเมื่อมันเป็นกฎหมายหรือว่ากฎข้อบังคับที่มันมีบทลงโทษที่ชัดเจนนะคะมันเลยทำให้การลดขยะในเกาหลีใต้อะค่ะมันเกิดขึ้นได้จริงค่ะกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยในตอนนี้ เราก็ต้องยอมรับนะคะว่าภาครัฐของเราในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะเรายังไม่มีกฎหมายที่แก้ตั้งแต่ต้นทางนะคะกฎหมายที่เราใช้ในตอนนี้ค่ะจะเน้นที่การจัดการที่ปลายทางซึ่งมันคือการจัดการที่เกิดขึ้นหลังจากที่มันมีขยะเกิดขึ้นแล้วอะค่ะแล้วเราถึงจะไปจัดการมันนะคะทำให้ณปัจจุบันน่ะเราเลยได้เห็นว่ามลพิษพลาสติกที่เกิดขึ้นในประเทศเราอะค่ะมันกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตนะคะสิ่งที่รัฐบาลมี ในตอนนี้นะคะก็คือจะเป็นโรดแมปการจัดการขยะพลาสติกพ.ศ. 2561 ถึง 2573 นะคะซึ่งโรดแมปตัวนี้ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะเพราะว่าเรามีการพูดถึงการตั้งเป้าว่าเราจะแบนอะไรบ้างมาอย่างยาวนานนะคะเช่นในปี 2562 นะคะมีการตั้งเป้าว่าจะมีการเลิกใช้พลาสติกหุ้มฝาขวดน้ำดื่มนะคะแล้วก็มีการแบนผลิตภัณฑ์พลาสติกที่มีส่วนผสมของสารประเภทออกโซนะคะหรือว่ามีการแบนไมโครบีดจากพลาสติกนะคะและในปี 2565 ค่ะซึ่งเป็นปีที่ผ่านมานะคะมีการระบุว่าจะมีการเลิกใช้ถุงพลาสติกหูหิ้วขนาดน้อยกว่า 36 ไมครอนนะคะ กล่องโฟมบรรจุอาหารแก้วพลาสติกขนาดที่น้อยกว่า 100 ไมครอนนะคะแล้วก็หลอดพลาสติกค่ะถามว่า เมื่อโรดแมปอะค่ะ ออกมาโดยอยู่ในรูปแบบของภาคความสมัครใจอะค่ะโรดแมปตัวนี้อะค่ะไม่ได้เป็นกฎหมายเลยไม่ได้มีบทลงโทษสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามมันทำให้ในวันนี้อะค่ะเราเลยยังคงเห็นพลาสติกข้างต้นที่ถูกระบุว่าจะแบนอยู่ในท้องตลาด สิ่งเหล่านี้ค่ะมันเลยเป็นความสำคัญของการที่ภาครัฐต้องมีกฎหมายที่ระบุบทลงโทษอย่างชัดเจนเพื่อที่จะควบคุมพฤติกรรมการใช้พลาสติกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะกฎหมายที่ระบุถึงการลดตั้งแต่ต้นทางนะคะซึ่งหลากหลายประเทศบังคับใช้กันไปแล้วนะคะ ก็คือหลักการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิตซึ่งอันนี้ค่ะเราสามารถ ที่จะพูดได้เลยว่าหลักการนี้ค่ะมีความสำคัญเพราะว่า หลักการนี้พูดถึงการลดใช้ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทางนะคะแล้วก็ พูดถึงความรับผิดชอบของผู้ผลิตโดยผู้ผลิตในที่นี้ค่ะก็รวมถึงบริษัทต่างๆซึ่งเป็นเจ้าของสินค้านะคะดังนั้นหลักการที่มีความสำคัญที่หลายประเทศทั่วโลกนะคะบังคับใช้เป็นกฎหมายหรือว่านโยบายในประเทศของตนเองนะคะก็คือหลักการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิตหรือว่า EPR ค่ะ หลักการตัวนี้นะคะ ครอบคลุมหลากหลายประเด็นค่ะแต่เป็นหลักการที่เน้นการลดตั้งแต่ต้นทางค่ะซึ่งก็คือการลดใช้ การใช้ซ้ำการขนส่งนะคะหรือว่าการออกแบบการดีไซน์บรรจุภัณฑ์นะคะที่ผู้ผลิตต้องคิดครอบคลุมตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงกระบวนการสุดท้ายค่ะผู้ผลิตในที่นี้นะคะรวมถึงเจ้าของบริษัทสินค้าต่างๆเจ้าของแบรนด์หลากหลายยี่ห้อที่เราอาจจะเห็นตามท้องตลาดนะคะซึ่ง หลักการเป็นการบอกเขาว่าเขาจะต้องรับผิดชอบต่อบรรจุภัณฑ์ของเขาให้มากขึ้นเขาต้องคิดตั้งแต่ต้นทางว่าในกระบวนการหรือว่าการเดินทางของบรรจุภัณฑ์นี้ค่ะ เขา จะต้องทำให้มันเกิดพลาสติกน้อยที่สุดดังนั้นผู้ผลิตจึงต้องทำการบ้านมากขึ้นนะคะแล้วก็ต้องคำนึงถึงต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมต้นทุนทางสังคม รวมอยู่ในต้นทุนการผลิตบรรจุภัณฑ์ด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะในประเทศไทยในตอนนี้ค่ะเรายังไม่มีหลักการ EPR ที่บังคับใช้เป็นนโยบายหรือว่าเป็นกฎหมายนะคะแต่ว่าหลากหลายประเทศใน Southeast Asia หรือว่าหลากหลายประเทศในยุโรปในเกาหลีใต้นะคะตอนนี้ทุกประเทศก็คือมีเป็นกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งนี้คือสิ่งที่เราอยากที่จะเห็นนะคะก็คือการนำระบบใช้ซ้ำแล้วก็ระบบเติมมาใช้ในการทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจในปัจจุบันนะคะมีการทำธุรกิจ ในรูปแบบของการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งซึ่งมันทำให้เราเห็นว่าอายุการใช้งานของบรรจุภัณฑ์ชิ้นนั้นนะคะมันสั้นมากๆก็คือเมื่อผู้บริโภคซื้อสินค้าชิ้นนั้นแล้ว เราฉีกซองสินค้าชิ้นนั้นเราบริโภคสินค้าแล้วเราก็ทิ้งสินค้าชิ้นนั้นไปเลยมันทำให้เราเห็นว่าวัฒนธรรมการใช้แล้วทิ้งอะค่ะมันก่อให้เกิดขยะพลาสติกในปริมาณที่สูงมากนะคะธุรกิจที่เห็นในภาพนี้นะคะมันคือธุรกิจ ของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในประเทศไต้หวันนะคะซึ่งร้านสะดวกซื้ออันนี้ค่ะมีการทำโมเดลการใช้ซ้ำขึ้นนะคะเมื่อผู้บริโภคซื้อกาแฟจากทางร้านนะคะผู้บริโภคก็ นำแก้วชิ้นนั้นนะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อผู้บริโภคใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็นำไปทิ้งหรือนำไปวางที่จุด drop off ที่ทางร้านสะดวกซื้อกำหนดไว้นะคะแล้วร้านสะดวกซื้อนี้นะคะก็จะนำแก้วชิ้นนี้ค่ะไปล้างไปทำความสะอาดแล้วก็หมุนวนใช้อยู่ตลอดนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงอันนี้อะค่ะมันคือการเปลี่ยนแปลงจากการที่ธุรกิจอะค่ะใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งมาสู่การใช้บรรจุภัณฑ์ใช้ซ้ำนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตของเรานะคะมันคือการลงทุนเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมและทางสังคมที่ดีขึ้นนะคะและในวันสิ่งแวดล้อมโลกที่จะถึงนี้อะค่ะซึ่งอยู่ภายใต้ธีมการลงทุนเพื่ออนาคตอะค่ะมันเลยเป็นสิ่งที่น่าจับตาว่าภาคธุรกิจอะค่ะจะมีการผลักดันหรือว่าเปลี่ยนแปลงนโยบายของบริษัทของตนเองเพื่อมาเป็นการทำธุรกิจใช้ซ้ำเพื่อสิ่งแวดล้อมและก็สังคมมากน้อยแค่ไหนนะคะในการขับเคลื่อนระดับโลกนะคะในปัจจุบันก็มีการขับเคลื่อนที่เรียกว่าการผลักดันเพื่อให้เกิดสนธิสัญญาพลาสติกโลกนะคะโดยสนธิสัญญาตัวนี้ค่ะ เป็นการ พูดคุยระหว่างประเทศที่รัฐบาลแต่ละประเทศอะค่ะก็จะมานั่งคุยกันเพื่อที่จะดูกรอบและก็กฎบัญญัติต่างๆที่จะมีอยู่ในสนธิสัญญาพลาสติกโลกนะคะสนธิสัญญาพลาสติกโลกตัวนี้อะค่ะครอบคลุมหลากหลายประเด็นค่ะแต่ว่าเน้นที่การลดใช้แล้วก็การใช้ซ้ำนะคะแล้วก็ครอบคลุมไปถึงเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษาหรือว่าการมีส่วนร่วมของชุมชนนะคะโดยสนธิสัญญาพลาสติกโลกอะมีความสำคัญมากเพราะว่าถ้าแต่ละประเทศพูดคุยกันและนำข้อตกลงในสนธิสัญญาพลาสติกโลกนี้มาบังคับใช้ในประเทศของเราอะค่ะมันก็จะทำให้การลดมลพิษพลาสติกในประเทศของเราอะค่ะมันเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดได้ค่ะทีนี้สำหรับภาครัฐของไทยอะค่ะมันก็เป็นสิ่งที่น่าจับตาดูว่าภาครัฐของเราอะค่ะจะสามารถที่จะขับเคลื่อนในประเด็นนี้มากน้อยแค่ไหนจากการที่เราได้ไปรีวิวดูนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของพรรคการเมืองหลากหลายพรรคนะคะเราก็เห็นว่าพรรคก้าวไกลอะค่ะมีนโยบายของพรรคการเมืองที่ครอบคลุมหลากหลายประเด็นตั้งแต่การลดใช้หรือว่ามีการระบุถึงเรื่อง EPR ซึ่งพูดถึงภาคส่วนของผู้ผลิตนะคะดังนั้นอันนี้อะค่ะก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูว่า พรรคก้าวไกลซึ่งอาจจะเป็นว่าที่รัฐบาลในอนาคตอะค่ะเขาจะมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางไหนและจะมีการพูดคุยกับภาคผู้ผลิตกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆเพื่อให้หันมาลดใช้ พลาสติกได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามต่อแล้วก็ต้องจับตาดูถึงทิศทางการขับเคลื่อนของ ขยะพลาสติกในประเทศเรานะคะ